วันนี้เราได้รับภารกิจใหญ่หลวงนะคะ การทำข้าวต้มหมูสับให้กับคุณลูก ตามมาเลย หมูสับโลละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เรามาเอากระดูกเล้งนะคะ เพื่อไปใส่ ข้าวต้มแล้วก็ทำข้าวเปียกด้วย ไปต้มน้ำซุปไหมโลละหกสิบสี่บาท เออ ไปดูเส้นทำข้าวเปียก อันนี้เป็นขาหมูหั่นนะคะซะหน่อยเผื่ออยากกินแบบต้มยำขาหมูอร่อยอร่อยทำพะโล้ก็อร่อยนะ เอาไปผัดก็อร่อยนะ บอกเลย นี่เราได้แล้วนะคะ เอาไข่สักแผงหนึ่งนะคะ ลูกๆกินไข่เก่งมากเลย เนี่ยไซส์ เอ็ม ก็พอค่ะ พอดี นั่นไงเส้นก๋วยจั๊บ ถุงเดียวพอไหมอ่ะอ่ะ เส้นก๋วยจั๊บ เราก็จะมาซื้อข้าวกันต่อนะคะ ข้าวที่เรากินเป็นประจำอยู่เลยนี่ก็คือ ตัวนี้เลย พนมรุ้ง ห้าโล อยู่ได้ประมาณสิบห้าวันได้ ซื้อไส้กรอกให้ลูกนะคะ อุ๊ย ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ละมั้ง ไส้กรอกไก่ จะไปซื้อของใช้ส่วนตัวแล้วนะคะ แชมพูนะคะ อยู่ที่บ้านหมดพอดีเลย ต่อไปเราจะไปหาซื้อสบู่กันนะคะ เลี้ยวมานี่เลยค่ะ ชนมันเลยค่ะ สบู่เราก็อันไหนหนึ่งแถมหนึ่งเราต้องมาดูกันนะคะ เฮ้ย
ไหน
หอม
แม่
เฮ้ยกลิ่นนี้หอม
นี่อันนี้บ้าง
เฮ้ย อันนี้ได้นะคะ
ลองอันนี้
อ่า หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
เย่
ของป๊าป๊า ของป๊าป๊าต้องเป็นก้อนค่ะ เอารสไหนคะ
โอ้ กินถ่าน
ถ้าเธอ เธอชอบแบบนี้ แต่ว่าฉันว่ามันไม่โอเคอ่ะ
อันที่ที่ป๊าป๊าใช้อ่ะอันหวานนี้
อันนี้ไหม
เป็นไงบอ
เอามันฟรีก้อนหนึ่ง สีชมพูเหรอ
ป๊าป๊าหวานเหนียวมาก
เอารสไหนดีคะ ของเราเอานี้เนาะ ของพ่อกับแม่ต้องสีนี้ค่ะ
ไปจีแล้วไปจี
เราจะไปจ่ายตังกันนะคะ ดูว่าค่าเสียหายเราจะเท่าไหร่ มาลุ้นกันนะคะ อืม
วันนี้ก็ได้หมูสับนะครับ มาม่ารสต้มยำกุ้งนะครับ สบู่ ได้แถมด้วยนะครับ ข้าวหอมตามะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ แชมพูสระผมนะครับ แล้วก็ผักกาดดองครับ มาม่าเส้นโอ วิท แล้วก็สบู่ก้อนของป๊าป๊านะครับ แล้วก็ไส้กรอกครับ แล้วก็ เส้นที่จะไปทำข้าวเปียกวันนี้นะครับ มาแล้วบ๊ายบาย
เราจ่ายตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยากรู้ไหมว่าเท่าไหร่ เยอะอยู่นะคะ พันสาม ว้าว เดินไปพี่เจน โอ้ กินหมดไหมนะ การจัดของเราไม่ต้องมีหลักการนะคะ ยัดยัดไป
จะถือสบู่
ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ไปแล้วนะคะ
บายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ทางช่องของเราเลยใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่กดไลค์นี่แน่ ถ้าไม่กดไลค์ให้เลยนะ
<laughs> โดน จัด